หก บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะ ธัมมิกาเตชะปสิทธิ ปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทรา จะจตุโรกาคัมภีรักขกา สมุทาภูตุง คังคลาจะสพรหม ชัยยะปสิทธิภวตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัย นิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภี ระโสภี นาเคนทนาคีปีศาจภูตการี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคี สุธาธานามุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา มุขสาตรา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุลคันโท ชัยยะชัยยะคัญชคนนะตุรงสุกระภุชงสีหพยกะทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนนารีปุณสุธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสา ตาสาตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขเสนสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมินทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสตร์ชัย ชัยยะชัยยะปัทวิสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะมานาโควิรูหโก วิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตถโก อัฏฐารสะมหา เทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมภวาตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวาตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถา พรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถานาคคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตยัง มารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ชัยยะตถาสุพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเรสักยานังนันทิวะนโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปะรังเกสีเสปทวิโมกขเร อภิเสเกสพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหิทิตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิถาธรรมจาริสุ พรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเถปทักขิเน เตอัฏฐสทาสุขิตาวิลุหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะ สหสพเพหิยาติภิ สุนันตุโปโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา อีทายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุ สัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปทนาเตสัง สัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตกาเรปวสันตุวสังวสาวราหกา โรคาจุปทวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทา กายาสุขังกิตะสุขัง อารหันตุยะถาระหัง เจ็ด บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตะวะเนอนาคปิณฑิกัสสะอารเม ตัตระโขภควโตภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปะจะโสสุง ภควาเอตะทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง หิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติ อภิสัมพุชนิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง หิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติ อภิสัมพุชนิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชมติ อภิสเมติ อภิสัมพุทิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภาชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสีตังอภินันทูนติ แปด บทสวดภัทเทกรัตนคาถา อติตังนา นะวะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัมปหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุมปังตังวิทา ทะ มนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน เราควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเช วะจิมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัต ตมตันทิตัง ตังเวภักเทกะระโตติสันโตอาจีคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียว ก็น่าชม เก้า บทสวดธรรมสังเวคะปัญจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะ ควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิยโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับ ปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะริงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจะมริสเร ที่ตายแล้ว และกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นะทิเมอัตถสังชโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย สิบ บทสวดเมตตายังกิงกิ ยังกิงกิกุสรังกัมมัง สัพเพหิพะเตหิ กตังมุยโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพโต เยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตา อีทายุกาสทาโหตุ สุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจจมมายะ ปัจจมายะสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชันตุโว สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 สิบสอง บทสวดปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาชินี ภูเปมะเรโพธิมะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกเรนเตทะวิหารมัทะเร เถราจมัชฌมานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัมปานภูตาสุขิตาภวตุเต ชราภุชาเยปิจะอัตถสัมภวา สังเถทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง หาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจบุครา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัตถายะจหิตายะจะ อัมเหรักขตุสะธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิสัมปาปุเรยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัพเพปิปาริโนพุทธสสาชเน สัมมาทารังปวชันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานัง สมิทังเนตุเมทนิ มาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบสาม บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจนิทุกขา ภยปตตาจนิพยา โสกปตตาจนิสโสกา โหตุสพเพปิปาริโน เอตาวตาจะอเมหิ สัมปตังบุญยสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสมปติสิทธิยา ทานังททันตุสทายะ ขีรังรักขตุสัพพทา ภาวนาภีรตาโหตุ คันชันตุเทวตาคตา สิบสี่ บทสวดสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสทีโหตุนิรันตรัง สิบห้า บทสวดเก้าจบ สัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ